สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับวันนี้สามก๊กต่อวันนี้เป็นตอนที่ ดุเดือดพอสมควรตอนที่71ขงเบ้งไว้อาลัยจิวยี่ไว้อาลัยเรื่องอะไรและก็ไฮไลท์ตอนนี้ครับ หากเลือกคนจากคำพูดก็จะสูญเสียเสนาบดี หากเลือกคนจากหน้าตาก็จะสูญเสียปราชญ์ อย่ามองเห็นแต่จุดอ่อนบกพร่องภายนอก จนละเลยคุณสมบัติล้ำเลิศที่ซ่อนอยู่ภายในนี่ เสร็จจากตอนนี้ก็ต้องมาตอน 72 บังทองปราชญ์ผู้อัปลักษณ์ครับ ปราชญ์ผู้อัปลักษณ์แต่มีปัญญาสุดยอด ไฮไลท์ของตอนนี้บอกว่า ซึ่งท่านจะไปอยู่กับโจโฉนั้นเสมอหนึ่งขว้างไข่มุกที่ขาวสะอาดเข้าไปในที่มืดโอ้โหเปรียบเทียบอย่างนี้มีเรื่องไหม ต้องติดตามฟังทันทีครับ สามก๊กฉบับนักบริหาร ศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ บทที่ 71ขงเบ้งไว้อาลัยจิวยี่ สิ้นจิวยี่แผ่นดินตังกังเท่ากับสูญเสียเสาหลักของบ้านเมือง ทุกคนลงความเห็นว่า ขงเบ้งคือตัวการที่ทำให้แม่ทัพใหญ่ต้องเสียชีวิต เทียเภาทหารเอกลงมติลับกับทหารกังตังทุกคน พบเห็นขงเบ้งเมื่อใดต้องลงมือฆ่าทันที มิต้องไต่ถามให้มากความ ตามความในสามก๊กขงเบ้งซ้อนกลจิวยี่ ให้โกรธแค้นอย่างสาหัสถึง3 ครั้ง แต่ละครั้งทำให้จิวยี่อาเจียนออกมาเป็นโลหิต จิวยี่ตายด้วยความแค้น ท่านยาขอบตั้งสมญานามจิวยี่เป็นผู้ถมน้ำลายรถฟ้า เวลาพ่นน้ำลายขึ้นฟ้าทีไร น้ำลายก็หล่นลงมาเปรอะหน้าตัวเองทุกที จิวยี่พยายามกำจัดขงเบ้งหลายครั้ง แต่ขงเบ้ง ก็เล็ดรอดพยันตรายมาได้ทุกครั้งด้วยสติปัญญาความสามารถที่เหนือกว่าจิวยี่ทุกประตู ยุทธศาสตร์สามก๊กสำคัญเพื่อความอยู่รอดของสองก๊กเล็กของขงเบ้งคือผูกมิตรซุนกวน ต่อต้านโจโฉ ถ้าความคิดของบรรดาผู้นำ ชาวกังตัง เป็นปรปักษ์กับก๊กของตนเป็นดังนี้ นโยบายผูกมิตรของยุทธศาสตร์ของขงเบ้งย่อมไม่เกิดสำเร็จผล ขงเบ้งบอกเล่าปี่ว่า ตนจำเป็นจะต้องเดินทางไปคำนับศพจิวยี่ณเมือง ชีสอง ถ้าไม่ไปคนทั้งโลกจะตราหน้าว่า ตนเป็นคนฆ่าจิวยี่ เล่าปี่ท้วงเตือนว่า นายทหารของจิวยี่จะต้องทำร้ายท่านอย่างแน่นอน ขงเบ้งตอบว่า เมื่อจิวยี่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้ายังไม่กลัว ตอนนี้จิวยี่ตายแล้วยังต้องไปกลัวอะไรอีก เล่าปี่ไม่ไว้ใจสั่งให้จูล่งตามไปอารักขาขงเบ้งอย่างใกล้ชิด ฝ่ายโลซกเมื่อทราบว่าขงเบ้งจะไปเยี่ยมเคารพศพจิวยี่ หวังดีส่งจูกัดกินมาดักขงเบ้งกลางทาง ห้ามขงเบ้งอย่าเข้าเมืองไปคำนับศพจิวยี่ สถานการณ์ไม่เหมาะสม ไม่ปลอดภัยสำหรับขงเบ้งตามความรู้สึกชาวกังตังทั่วไปขณะนั้น คนเราเมื่อใกล้ตายมักจะสำนึกถึงความผิดพลาดจากการกระทำของตน จิวยี่ก็เป็นเช่นนั้น ก่อนสิ้นใจจิวยี่สั่งเสียโลซกยอมรับผิดอย่างน่าชื่นว่าถ้าเชื่อฟังคำของโลซกก็คงไม่พบจุดจบอย่างนี้ เพราะในหลายๆ ครั้งโลซกพยายามแนะให้จิวยี่เห็นความสำคัญในพันธมิตรแนวร่วมของกังตังกับเล่าปี่ ขงเบ้ง แต่จิวยี่กลับมองไปถึงภัยของกังตังที่จะมาจากเล่าปี่กับขงเบ้งมากกว่า ก่อนตายจิวยี่เสนอแนะซุนกวนให้มอบหน้าที่จอมทัพแก่โลซก เพราะเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมซื่อสัตย์รักชาติรักบ้านเมือง อย่างแท้จริง จิวยี่รู้ว่าโลซกไม่เก่งเท่าตน ทางการทหารแต่รู้ว่าโลซกสนิทกับขงเบ้งเล่าปี่ เมื่อตนตายไปแล้วกังตังจึงหวังพึ่งเล่าปี่กับขงเบ้ง ก็จะสามารถวางยุทธศาสตร์ปกป้องบ้านเมืองได้ พอขงเบ้งปรากฏตัวในพิธีศพจิวยี่ เทียเภากับนายทหาร ถืออาวุธกระบี่ครบมือ ต่างตรูเข้ามา จะทำร้ายขงเบ้ง จูล่งรุดออกมาปะทะป้องกันเอาไว้ โลซกออกมาต้อนรับ ทุกคนจึงรามือถอยห่างออกไป ขงเบ้งสวมบทนักการเมืองเต็มตัวแสดงบทบาทร้องไห้คร่ำครวญอาลัยจิวยี่อย่างโหยหวนแนบเนียน คูเข่าลงเคารพศพ ปากพร่ำพรรณนาถึงความดีงาม ความเป็นคนดีรักชาติบ้านเมืองของจิวยี่ อนาถนักที่จิวยี่สิ้นชีวิตก่อนเวลาอันควร ขงเบ้งสะอื้นไห้น้ำตานองไหลอาบแก้ม ปากพร่ำและลักว่า ชีวิตมนุษย์นี้สุดแต่ฟ้าลิขิต ข้าพเจ้ารำลึกถึงท่าน ขอดวงวิญญาณของท่านจงรับรู้ความอาดูร กลิ่นธูปหอมที่ข้าพเจ้าน้อมนำมาจุดอุทิศแด่ท่านด้วยเถิด ความองอาจกล้าหาญ และความสำเร็จในผลงานของท่าน ยังติดตาตรึงใจข้าพเจ้ามิเลือน ข้าพเจ้าร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกจากขั้วหัวใจ ชีวิตของท่านจิวยี่มีแต่ความซื่อตรง เมตตาปราณี แม้อายุท่านมีเพียงแค่นี้ แต่ผลงานเกียรติคุณของท่านดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ ความทุกข์โทมนัสของข้าพเจ้าที่มีต่อท่านจะไม่มีวันสิ้นสุด ความตายของท่านแม้ฟ้ายังร่ำไห้ ทหารทุกคนโศกสลด นายของท่านหลั่งน้ำตา มิตรสหายทุกคนน้ำตานอง ลูกเมียเฝ้าแต่เศร้าโศกกับอาดูร ข้าพเจ้ามีสติปัญญาน้อย ท่านยังให้มาช่วยอาณาจักรกังตังขับไล่โจโฉ เพื่อกอบกู้ราชบัลลังก์ราชวงศ์ฮั่นของคนแซ่เล่า ด้วยความหนักแน่นดังศิลา อัธยาศัยอันประเสริฐ ท่านได้ช่วยปัดเป่าความคับขันทั้งปวงให้สิ้นไป คนเป็นคนตายมีแต่แยกห่างจากกันไป หาอยู่ร่วมกันได้ไม่ หากท่านมีญาณวิถีใดๆที่ยังรู้ได้ ท่านจะตระหนักถึงความทุกข์โทมนัสที่ไม่มีใครบนพิภพนี้จะยังถึงความรู้สึกนี้ได้เลย ว่าแล้วขงเบ้งก็โขกศีรษะลงกับพื้น โผเข้ากอดโลงศพ ร้องไห้ปิ่มว่าจะสิ้นใจไปตาม บรรดาญาติมิตรของจิวยี่ที่อยู่ในโรงพิธีศพ เห็นการโศกาอาดูรของขงเบ้งต่างก็สงสารขงเบ้งไปด้วย ซุนกวน รำพึง กับตัวเองว่า ข่าวจิวยี่กับขงเบ้งเป็นศัตรูกันล้วนแต่เป็นข่าวลือทั้งเพ โลซกซึ่งยืนอยู่ข้างๆยังนึกในใจว่า ขงเบ้งเคารพรักจิวยี่ไม่มีอิจฉาพยาบาทเลย จิวยี่ต่างหากที่จิตใจคับแคบ คิดทำร้ายขงเบ้งจนตัวตาย บรรดานายทหารกังตังต่างทรุดตัวลงแล้วร้องไห้ตาม หายเคลือบแคลงในตัวขงเบ้ง ที่พวกตนเคยคิดว่าเป็นตัวการที่ทำให้จิวยี่ตาย ในครานั้นซุนกวนมีท่าทีเป็นมิตรกับขงเบ้ง เพราะเพิ่งพ่ายศึกที่เมืองหับป๋า ยิ่งจิวยี่มาตายจากส่วนลึกในใจซุนกวนจึงเกิดความวังเวง ไม่มีทางเลือกมากนัก การร่วมเป็นพันธมิตรกับเล่าปีอย่างน้อยที่สุดก็ยังยุติการรุกรานของโจโฉได้ เมื่อขงเบ้งมาขจัดความข้องใจของชาวกังตัง ยุทธศาสตร์สามก๊กของขงเบ้งที่ยึดแนวผูกมิตรซุนกวน ต่อต้านโจโฉ ก็คืนชีพกลับมาเป็นนโยบายของทั้งสองฝ่าย ตามเดิม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปรำพิธีศพจิวยี่ นักวิจารณ์วรรณกรรมสามก๊กต่างบันทึกว่า ขงเบ้งเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรม แต่เมื่อกลายเป็นนักการเมืองจึงต้องมีบทบาทใช้วิชามารลวงโลกคิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งและกระทำอีกอย่างหนึ่ง ตนเองยั่วยุจนจิวยี่ถึงกับอกแตกตาย แต่ยังสามารถแสดงละครบทบาทโหยร่ำไห้เศร้าโศกอาลัยจิวยี่ จนผู้คน เชื่อสนิทใจ แม้แต่นางเสียวเกี้ยวยังเดินเข้ามาพูดกับขงเบ้งว่า จิวยี่ ได้สั่งไว้ก่อนตายให้ผูกมิตรไมตรีพันธมิตรกับเล่าปี่ ต้านศึกโจโฉ ครั้นแล้ว พิธีศพก็เสร็จ ขงเบ้งลาโลซก เพื่อกลับเมืองเกงจิ๋ว ก่อนจากโลซกยังอดที่จะถามขงเบ้งไม่ได้ว่าถ้าโจโฉยกทัพมาตีอีกจะทำอย่างไร ขงเบ้งยิ้มกระซิบโลซกที่ข้างหูว่าให้ท่านไปปล่อยข่าวในฮูโตว่าม้าเท่งกับเตียวล่อแห่งเมืองเซเหลียง กำลังคิดบุกยึดเมืองฮูโตข่าวนี้ก็จะสยบโจโฉไว้ได้ พอขงเบ้งจะลงเรือมีชายผู้หนึ่งแต่งกายแบบนักพรตเต้าหยิน ตรงเข้ามา ดึงเสื้อ ขงเบ้งไว้ พูดถากถางว่าท่านทำอุบายยั่วจนจิวยี่กระอักเลือดตายยังมีหน้ามาไหว้ศพ ทำร้องไห้เศร้าโศกแสนสาหัส ท่านทำเช่นนี้เป็นการดูหมิ่นดูแคลนชาวกังตังยิ่งนัก ดูประหนึ่งว่าทั่วแผ่นดินกังตังหาใครรู้เท่าทันท่านไม่ได้ ขงเบ้งได้ยินความนี้ก็ตกใจเหลียวมาดูผู้พูด จำหน้าได้ว่า คือบังทองหรือฮองซู เพื่อนเก่าที่เคยเรียนศิลปศาสตร์มาด้วยกัน ขงเบ้งหัวเราะชวนบังทองลงไปคุยในเรือเป็นเวลานาน ครั้นได้เวลาอันสมควรบังทองขอลากลับ ขงเบ้งทำหนังสือฉบับหนึ่งมอบให้แก่บังทองก่อนจะพูดว่า กังตังไม่ได้เลี้ยงดูคนดีอย่างท่าน หากเบื่อหน่ายกังตังเมื่อใดขอให้ไปเกงจิ๋วทันที จะได้ช่วยคนดีมีคุณธรรมอย่างเล่าปี่ใช้วิชาความรู้ให้เป็นประโยชน์รับใช้แผ่นดิน เมื่อท่านพบเล่าปี่จงเอาจดหมายนี้มอบไว้ให้แก่เขา แล้วทั้งสองก็จากลากันไป ฝ่ายโลซกคนซื่อได้รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แทนจิวยี่วันหนึ่งเข้าไปหาซุนกวน บอกว่าตัวเองได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพแต่สติปัญญาน้อย เกรงว่าจะปฏิบัติราชการให้เรียบร้อยเหมือนจิวยี่มิได้ โลซกจึงเสนอให้บังทองหรืออาจารย์ฮองซูศิษย์ร่วมอาจารย์ มีความรู้ความสามารถเสมอด้วยขงเบ้ง ศึกเซ็กเพก ก็ได้บังทองผู้นี้ ที่ไปลวงโจโฉให้ตรึงเรือติดกันจนถูกเผาแตกทับไป ซุนกวนมีความดีใจให้โลซกนำบังทอง มาพบ แต่พอซุนกวนพบเห็นบางทองกลับไม่ชอบใจเพราะเห็นเป็นคนหน้าตาอัปลักษณ์ คิ้วหนา หน้าดำ จมูกใหญ่หนวดเครารุ่มร่าม แต่งเนื้อแต่งตัวรุ่งริ่ง ซุนกวนจึงแกล้งถามลองภูมิบางทอง ท่านเรียนเชี่ยวชาญวิชาอะไรมากที่สุด บางทองตอบว่าคนดีมีวิชา ต้องไม่เถนตรงไม่ดื้อดึงยึดถือ จักต้องรู้จักแปรปรับใช้กลวิธีให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ซุนกวนแกล้งกล่าวประชดว่า ท่านมีความรู้เทียบเท่ากับจิวยี่ของเราหรือไม่ บางทองตอบว่าเทียบไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าเรียนรู้มาลึกซึ้งกว่ากว้างขวางกว่าจิวยี่มากนัก ซุนกวนได้ยินดังนั้นก็ยิ่งไม่พอใจเพราะมีใจรักจิวยี่ไม่ชอบใจให้ใครมาเหนือกว่าอยู่แล้ว พูดกับบางทองว่าท่านกลับไปก่อน ไว้เมื่อมีราชการที่เหมาะสมกับท่านข้าพเจ้าจะให้คนไปเชิญท่านมาใหม่ บางทองถอนใจ ลาซุนกวนโดยไม่คิดจะกลับมาหาอีก ซุนกวนวินิจฉัยบางทองผิดพลาดอย่างมหันต์ ขัดกับคติพจน์จีนโบราณที่ว่า หากเลือกคนจากคำพูดก็จะสูญเสียเสนาบดี หากเลือกคนจากหน้าตาก็จะสูญเสียปราชญ์ ซุนกวนมองเห็นแต่จุดอ่อน จุดบกพร่องภายนอกของบางทอง จนละเลยคุณสมบัติล้ำเลิศที่ซ่อนอยู่ภายใน บทที่ 72 บางทองปราชญ์ผู้อัปลักษณ์ พอบางทองเดินลับกายโลซกถามซุนกวนว่า เหตุใดท่านจึงไม่รับบางทองไว้ทำการด้วย ซุนกวนโบกมือ บอกว่าอย่าเอาเลยดูแล้วคนอย่างนี้ไม่เข้าท่าขืนนำมาอยู่ด้วยไม่บ้า ก็น่าเบื่อ โลซกย้ำเตือนอีกว่า บางทองผู้นี้คือคนที่ลวงโจโฉให้ตรึงเรือติดกัน ได้ว่ามีส่วนช่วยเราชนะศึก ถือว่ามีความดีความชอบซุนกวนตัดบท จะถือว่ามีความชอบมากมายหาไม่ได้ โจโฉคิดจะร้อยเรือรบให้ติดกันอยู่แล้ว มิใช่เป็นเพราะบางทองเป็นลวงล่อแต่ประการใด ซุนกวนยืนยันว่าจะไม่รับบางทองมาร่วมการอย่างแน่นอน โลซกไม่รู้จะต่อความอย่างไร กับเจ้านายจึงเลี่ยงออกมาพบบางทอง พูดปลอบใจว่าวันนี้ซุนกวนนายของเราอารมณ์ไม่สู้ดี แต่ไม่ช้าก็หาย บังทองรู้ว่าโลซกปลอบใจทอดอาลัยถอนใจใหญ่แต่ไม่พูด โลซกจึงถามว่า ท่านคงเบื่อหน่ายกังตัง ที่นี่ไม่มีอะไรเหลือให้ท่านพึงยินดีบ้างเลยหรือ บังทองได้ยินเฉย ไม่ปริปากตอบว่ากระไร โลซกรู้ตระหนักในคุณค่าปราชญ์ของคนอย่างบังทอง จึงได้แต่เห็นใจบอกว่าท่านเป็นผู้รอบรู้ปราดเปรื่อง จะอยู่ที่ไหนกับใครหรือจะทำอะไรก็สำเร็จ ท่านคิดจะไปอยู่ที่ใดข้าพเจ้ายินดีช่วยท่าน ทุกอย่าง บังทองโพลกออกมาว่า ข้าพเจ้าจะไปอยู่กับโจโฉ โลซกตกใจถึงกับผงะ ค้านเสียงหลง หากท่านจะไปอยู่กับโจโฉ เสมอหนึ่งขว้างไข่มุกที่ขาวสะอาดเข้าไปในที่มืด ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านควรไปทำการด้วยกับเล่าปีจะดีกว่า เล่าปีต้องต้อนรับท่านเป็นอย่างดี บังทองบอกว่าข้าพเจ้ามีความตั้งใจจะไปอยู่กับเล่าปีมานานแล้ว ที่บอกว่าจะไปร่วมกับโจโฉข้าพเจ้าหยอกล้อท่านต่างหาก โลซกได้ฟังยินดี บอกว่าเล่าปีกับข้าพเจ้าชอบพอกัน จึงทำหนังสือฉบับหนึ่ง ฝากบังทองให้เล่าปี ย้ำว่า ขอให้ท่านบังทองช่วยประสานสันติภาพให้ยั่งยืน ระหว่างเล่าปีกับซุนกวนเป็นพันธมิตรร่วมกันเพื่อปราบโจโฉให้จงได้ บังทองตอบว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่แล้ว นี่คือความสวยงามของจิตใจอย่างโลซก มีความจริงใจต่อผู้อยู่ใกล้ชิด รู้จักแยกแยะความสัมพันธ์ส่วนตัวกับส่วนได้ส่วนเสียของบ้านเมือง สมกับคำของจิวยี่ที่บอกว่าจะคบเพื่อนต้องมีเพื่อนอย่างโลซก จะชิงบ้านชิงเมืองใช้คนอย่างโลซกไม่ได้ บังทองลงเรือพละจากกังตังไปเกงจิ๋ว ในมือมีหนังสือฝากฝังจากขงเบ้งกับโลซกให้เล่าปีถึง2 ฉบับ ขณะที่บังทอง ไปถึงเกงจิ๋วขงเบ้งมิได้อยู่ในเมือง ออกไปชำระคดีความในชนบท เล่าปีพอรู้ว่าฮองซูผู้เรืองนามตามคำบอกเล่าของอาจารย์สุมาเต็กโชมหา ก็มีความยินดีรีบเชิญตัวมาพบ บังทองพบหน้าเล่าปี คำนับ แต่พอเป็นพิธี โดยไม่นอบน้อม เล่าปีเห็นกิริยาบังทองไม่สมกับความเป็นคนมีความรู้ไม่น่าเลื่อมใสหน้าตาอัปลักษณ์ไร้เสียซึ่งโงเห้งที่ดีซ้ำยังแต่งตัวปอนๆไม่เรียบร้อย เล่าปีจึงทักพอเป็นพิธีว่าท่านเดินทางมาไกลคงเหน็ดเหนื่อยมาก บังทองเห็นเล่าปี่ไม่แสดงความยินดีที่ได้พบตนก็นึกน้อยใจ มิได้เอาจดหมายฝากฝังของขงเบ้งกับโลซกให้เล่าปี่ดูตามที่ตั้งใจเอาไว้ ยิ่งเล่าปี่พูดต่อว่า เวลานี้เมืองเกงจิ๋วกับหัวเมืองทั้งปวง มีความสงบเรียบร้อยไม่มีตำแหน่งอันใดว่างเลย มีแต่เมืองลองเอียงอยู่ทางอีสานยังขาดเจ้าเมือง ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านไปว่าราชการที่เมืองนั้นชั่วคราวก่อน เกงจิ๋วมีตำแหน่งสำคัญว่างที่เหมาะสม ข้าพเจ้าจะขอเชิญท่านมาอยู่ด้วยกัน บังทองเห็นว่าขงเบ้งไม่อยู่ จะว่ากล่าวอย่างไรก็ไม่ถนัด จึงจำยอมรับตำแหน่งที่เล่าปี่มอบให้ บังทองไปถึงเมืองลองเอียง ไม่ทำการทำงานอะไร วันๆได้แต่กินกินนอนนอน ภาษีก็ไม่ออกไปเก็บคดีความก็ไม่ตัดสิน ความทราบถึงเล่าปี่ถึงกับร้องด่าว่า ไอ้คนอัปรีอย่างนี้จะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายป่นปี้ จึงใช้ให้เตียวหุยออกไปตรวจราชการ แต่ฉุกคิดได้ว่าเตียวหุยเป็นคนเอะอะตึงตัง อาจจะทำให้เสียการจึงให้ซุนเขียนที่ปรึกษา ใจสุขุมเดินทางประกบไปด้วย เตียวหุยกับซุนเขียนไปถึงเมืองลองเอียง คณะกรมการเมืองออกมาคอยต้อนรับที่พรมแดน ไม่เห็นแต่เจ้าเมืองเพียงคนเดียว เตียวหุยฉุนจัดถามด้วยเสียงอันดัง ไอ้เจ้าเมืองมันหายไปไหนวะ ไปลากคอมันมาหากูเดี๋ยวนี้ คณะกรมการเมืองตอบว่า ตั้งแต่เจ้าเมืองมารับตำแหน่งกว่า100 วันแล้วไม่ได้ออกมาราชการเลย เอาแต่เสพสุราตั้งแต่เช้ายันค่ำมิว่างเว้น เวลานี้ยังมีเมาสุรานอนหลับอยู่ เตียวหุยได้ฟังดังนั้นก็โมโหจัด สั่งให้ปลดบังทองออกจากตำแหน่ง ซุนเขียนห้ามไว้บอกว่าบังทองผู้นี้เป็นคนมีปัญญาความรู้มาก ทำสุ่มสี่สุ่มห้าหาควรไม่ น่าจะไปไต่ถามให้รู้ข้อเท็จจริง จึงจะควร ถ้าได้ความจริงมา ว่าไม่เอางานเอาการค่อยสั่งปลดก็ได้ไม่มีใครมาติเตียนเราได้ เตียวหุยเห็นด้วย พากันไปที่ทำการเมือง ให้คนไปตามบังทองมาพบ บังทองอยู่ในสภาพเมาแอเสื้อผ้ายับยุยี่ เตียวหุยตวาดว่า พี่ใหญ่คิดว่าท่านเป็นคนดี จึงส่งมาเป็นเจ้าเมืองที่นี่ เหตุใดท่านจึงปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่ เสียหายแก่ราชการ บังทองอ้อแอว่า ข้าพเจ้าทำเสียราชการข้อไหนไม่ทราบ เตียวหุยจึงว่าท่านมากินตำแหน่งนี้กว่า100 วันมิได้ออกมาว่าราชการเลย อย่างนี้มิเสียหายหรือ บังทองแหงนหน้าหัวเราะและบอกว่า เรื่องเล็กน้อยกระจิ๋วอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่เห็นมีงานอะไรให้ทำเป็นล่ำเป็นสัน ท่านขุนพลโปรดนั่งดูสักครู่ ข้าพเจ้าจะทำให้ดู วันละบังทองก็สั่งเสมียนให้เอางานที่ค้างค้างไว้ออกมาทั้งหมด เรียกคู่ความทั้งหลายมาฟังผล บังทองใช้พู่กันจดจำคำโจทก์กับจำเลยไว้อย่างคล่องแคล่ว ตัดสินคดีความตามตัวบทกฎหมายอย่างแม่นยำไม่ผิดพลาด เป็นที่พอใจของราษฎรทั้งปวง ไม่ถึงครึ่งวันคดีที่ค้างค้างอยู่ก็หมดสิ้น บังทองวางพู่กันแล้วถามเตียวหุยว่าที่ท่านว่าข้าพเจ้าเสียราชการนั้นมีอะไรเสียมิทราบ เตียวหุยกับซุนเขียนเห็นความปรีชาสามารถของบังทองลุกจากที่นั่งเข้าไปทำความเคารพ ยกย่องว่าบังทองเป็นคนวิเศษ ขออภัยที่ได้กล่าววาจาล่วงเกิน จะนำความทั้งหมดไปรายงานพี่ใหญ่ให้ได้รู้ถึงคุณค่าความสามารถของท่านบังทอง ว่าแล้วเตียวหุยหันไปขอบคุณซุนเขียนที่เตือนสติไม่บุ่มบามปลดบังทอง มิฉะนั้นคงจะสูญเสียปราชญ์ไปคนหนึ่งด้วยความหุนหันพลันแล่นของตัวเอง บังทองมอบจดหมายขงเบ้งกับโลซกให้เตียวหุยดู เตียวหุยดูแล้วถามว่าแล้วทำไมท่านไม่มอบหนังสือนี้ให้ท่านเล่าปีล่ะ บังทองตอบว่าสถานการณ์ตอนนั้นไม่เหมาะ ถ้ามอบให้ตอนนั้นก็จะกลายเป็นการอาศัยนายหน้าช่วยสรรเสริญ ถึงจะได้หน้าที่งานการเป็นผู้เป็นคนกับเขาได้ ก็เลยเก็บจดหมายทั้งสองไว้ เตียวหุยกับซุนเขียนอำลาบังทองกลับเกงจิ๋ว รายงานเล่าปีให้ทราบถึงความเก่งกาจสามารถของบังทองตามที่ได้เห็นประจักษ์ เล่าปีจึงได้สำนึกถึงความผิดพลาดของตนเองที่ทำกับบังทอง ในหนังสือของโลซกที่ไปถึงเล่าปีมีความตอนหนึ่งว่า ท่านอาจารย์บังทองไม่ใช่คนธรรมดา มีสติปัญญาความสามารถเป็นเลิศโปรดอย่าถือเอาหน้าตาบังทองเป็นข้อรังเกียจ หาไม่แล้วท่านจะเสียคนดีมีวิชา คนเก่งไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าบังทองหันไปทำการกับคนอื่นก็จะเป็นเคราะห์กรรมของเรา เล่าปีอ่านหนังสือของโลซกแล้วก็ยิ่งเสียใจหนักขึ้น ที่ตนประเมินบังทองผิด มิได้ให้ความสำคัญตามที่ควร พอดีทหารเข้ามาแจ้งว่าขงเบ้งกลับมาจากชนบทแล้ว เล่าปีจึงออกไปต้อนรับ ประโยคแรกที่ขงเบ้งทักเล่าปีขึ้นก่อนว่า อาจารย์บังทองสบายดีหรือ เล่าปีละอายใจ ตอบว่า ได้ตั้งบังทองเป็นเจ้าเมืองลองเอียง แต่ละวันมิได้ทำการใดนอกจากกินเหล้าเมายา งานราชการเสียหมดแต่ตอนนี้กำลังจะเชิญมาที่นี่แล้ว ขงเบ้งอ่านเกมออกหัวเราะว่า บังทองเป็นคนมีความรู้มีความสามารถยิ่งกว่าข้าพเจ้า10 เท่า คนดีมีวิชาอย่างบังทองท่านให้ไปอยู่เมืองเล็กๆอย่างนั้น เขาก็ต้องกินเหล้าเมายาทุกวันเป็นเรื่องธรรมดา เล่าปีบอกว่าที่ท่านพูดนี้เป็นความจริง ข้าพเจ้าให้เตียวหุยไปดูถึงได้รู้ถึงความสำคัญอันนี้ ข้าพเจ้าเกือบเสียคนดีระดับปราชญ์ไปคนหนึ่ง ว่าแล้วเล่าปีสั่งเตียวหุยไปเชิญบังทองมา ที่เกงจิ๋วทันที คราวนี้บังทองมาถึง เล่าปีออกไปคอยต้อนรับนอกประตูคำนับขออภัยที่มีตาแต่หามีแววไม่ ถึงได้ล่วงเกินผิดบังทองยื่นหนังสือขงเบ้งให้เล่าปีข้อความในหนังสือบอกว่าวันใดที่อาจารย์บังทองฮองซูมาถึงให้แต่งตั้งในตำแหน่งสูง เล่าปีอ่านแล้วดีใจนักเพิ่งนึกออกว่าอาจารย์สุมาเชกโตเคยบอกไว้ฮกหลงกับฮองซูแม้นว่าได้คนใดคนหนึ่งก็จะสามารถกู้แผ่นดินได้ บัดนี้ข้าพเจ้าได้ยอดปราชญ์มาไว้ครบถึง2 คน การใหญ่ที่จะกู้พระบรมเดชานุภาพราชวงศ์ฮั่นให้กลับมาต้องทำสำเร็จเป็นแน่แท้ ว่าแล้วเล่าปีมีคำสั่งแต่งตั้งบังทองเป็นขุนพลดำรงตำแหน่งผู้ช่วยของขงเบ้งมอบหมายหน้าที่ให้ฝึกอบรมวิชาการทหารเพิ่มความชำนาญในการรบเป็นที่พอใจ อาจารย์บังทองฮองซูตามที่ปรารถนา ขอบคุณทุกท่านที่ฟังสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆทุกเช้า 6:30 น.ใน สุทธิชัยไลฟ์ใน YouTube เนี่ยแหละครับ ถ้าท่านฟังแล้วเห็นว่าสนุกได้ประโยชน์ ตื่นเช้าขึ้นมาจะทำอะไรอยู่ก็ตามจิบกาแฟออกกำลังกายทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่เป็นไรฟังไปด้วยทำธุระส่วนตัวไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังทุกเช้าครับ